น้ำมันตรากุ้งคู่ที่หมวยมีติดบ้านและพกติดตัวขวดนี้ คือเหตุผลสำคัญค่ะ ที่ทำให้หมวยเดินทางมาที่สิงคโปร์ ประเทศที่เล็กที่สุดในอาเซียน แต่เป็นศูนย์กลางทางการเงิน การค้า และเทคโนโลยีระดับโลก ล่าสุดขึ้นแท่นทำเลทองอันดับหนึ่งของบริษัททั่วโลกอีกด้วยค่ะ ทุกคนทราบดีว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ติดอันดับค่าครองชีพสูงค่ะ แล้วทำไมน้ำมันตรากุ้งคู่ถึงตั้งฐานการผลิตที่นี่ เราไปไขความลับด้วยกันค่ะ และที่นี่ก็คือบริษัทต้าตงย่าค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันสมุนไพร ผู้ผลิตน้ำมันตรากุ้งคู่ที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี หรือตอนที่หมวยเด็กๆ หมวยจะเรียกว่าแชร์เฉาอิ้วค่ะ น้ำมันตรากุ้งคู่คือน้ำมันสมุนไพรจีนสูตรลับที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของมิสเตอร์หยางหลิวเจียง ท่านเป็นแพทย์แผนจีนและผู้ก่อตั้งบริษัทค่ะ
ต้าตงหยาเป็นผู้ผลิตยาแผนจีน แต่เชี่ยวชาญเรื่องยาน้ำมันโดยเฉพาะ เรามีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ส่วนผสมที่สำคัญชนิดหนึ่งก็คือโกฐน้ำเต้า และด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์ของเราจึงมีประสิทธิภาพในการรักษาปัญหาผิวหนังด้วย เพราะประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์จึงทำให้ผู้คนชื่นชอบและมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น ผู้ก่อตั้งของเรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ก็เลยเริ่มตั้งโรงงานเล็กๆขึ้นมาในยุค เก้าสิบ ด้วยทรัพยากรของเราที่มีจำกัด การผลิตนั้นเราเรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมหลังบ้าน ทุกอย่างก็เลยทำด้วยมือ มาตรฐานในปัจจุบันก็คือ ไม่เป็นที่ยอมรับเพราะสภาพแวดล้อม ไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจในความบริสุทธิ์ หรือความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ จี เอ็ม พี จึงถือเป็นมาตรฐานสากลในการควบคุมบริษัทยา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัย ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่านี่คือทางที่เราจะไป เราจึงได้รับใบรับรอง จี เอ็ม พี ฉบับแรกในปี สองพันแปด
จากความตั้งใจแรกที่ทำน้ำมันสมุนไพรใช้กันเองในครอบครัว แต่ชื่อเสียงของสรรพคุณถูกบอกต่อๆกันจนโด่งดัง และถูกยกให้เป็นน้ำมันสมุนไพรประจำบ้านของชาวสิงคโปร์ โซนนี้คือหัวใจสำคัญของการผลิตน้ำมันตรากุ้งคู่นะคะ แม้ว่าจะเป็นแนวใช้ภายนอกนะคะ แต่มาตรฐานการผลิตที่นี่สูงมากค่ะ กระบวนการแช่หมักสมุนไพรยาวนานมากกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อสกัดออกมาเป็นน้ำมันทีละหยด เพื่อให้ผู้คนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคตลอดมา ได้มาเห็นกับตาตัวเองถึงกระบวนการผลิตน้ำมันตรากุ้งคู่ทำให้หมวยได้คำตอบเลยค่ะว่าทำไมชาวสิงคโปร์ถึงยกให้น้ำมันตรากุ้งคู่เป็นน้ำมันสมุนไพรประจำบ้านมามากกว่า เจ็ดสิบ ปี เชื่อมั่นเหมือนหมวยค่ะ น้ำมันตรากุ้งคู่ขวดนี้ที่ทุกบ้านต้องมี